ครับผม สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ที่เข้ามาชมที่มีความชื่นชอบในการหาอยู่หากินแบบวิถีอีสานบ้านๆของเฮานี่ครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังครับ ออกมาใส่หนูคือเก่าครับ ออกมาหมายเก่านี่แหละพี่น้อง สิว่ามาแก้แค้นครับ นี่ครับ ฮอยเพิ่นขวดกินยังใหม่ๆอยู่ พี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อพี่ พู้นน่ะ ฮอยขวดบ่ได้เกินมื้อสองมื้อนี่ดอก เอาครับผม พาพี่น้องมาเบิ่งนี่ครับ บรรยากาศหมายข้างคลองไฮ่นาสวนผสมเพิ่นนี่แหละ สิบอกว่ามื้อแลงนี่ ถ้าบ่ได้นี่ สิลองเอาตอกมาสั่นเบิ่งนะพี่น้อง ว่าสิมีโตเข้าบ่ จั่งใด๋ขออนุญาตใส่ก่อนครับ โอ้ หมายนี่ขวดใหม่ๆเลยพี่น้อง ครับผม ติดตามครับ นี่ครับ หม่องนี่ ใส่ไว้หม่องทางแล่นหากิน ขี้ขวย ขวยเพิ่นอยู่ทางในพุ้นนะพี่น้อง แต่ว่าขวดขวยมานี่ สิมีทางแล่นอ้อมมานี่ครับ ครับ หม่องนึงผมเจาะไว้ใส่นี่ บ่คือครับ และอีกทางหนึ่งครับ มาลุ้นครับ เบิ่งว่าหลังนี้สิมีผลบ่ สวยครับ โอ้ย พี่น้องเบิ่งขวยนี่ นี่ครับ ฮอยแล่นออกมาใหม่ๆเมื่อคืนนี่แหละ ใส่มันตรงนี้แหละครับ มันบ่มีหม่องใส่ละ เพราะว่านี่ก็ลงมาเป็นไฮ่นาลงมาเปีย จักใส่หม่องไหนครับ ตัวนี้ก็บ่มีคลอง ใส่มันหน้าขวยครับ แล้วนี่อีกขวยหนึ่งพี่น้อง พุ้นน่ะ ของก็ขุดเมื่อคืนนี่แหละนี่ แต่แปลออกสิอยู่พี้ครับ พี่น้องติดตามครับ นี่ครับพี่น้อง สภาพหมายเฮามื้อนี้ พ่อเพิ่นไถแปลงนาเตรียมเฮ็ดนาปังครับ เลาะเลาะมา นี่ครับ เฮาใส่ไปคูนี่แหละ คูกอไผ่นี่แหละ เบิ่งว่าสิมีความหมานบ่มื้อนี้ ผมว่าหนูต้องขึ้นมาท่อนนี่พี้แหละครับ แล้วฮอยขุดใหม่ๆอยู่ ติดตามชมไปเรื่อยๆครับ โอ้ พี่น้อง มาเบิ่งหม่องเก่าผมเคยใส่ นี่ครับ ตะกี้ผมใส่ไว้ก่อน แต่ยังมีฮอยขวดขุดใหม่อยู่ครับเพีย แม่นเบิดเลยครับ บนกองดินไหลลงมา นี่ครับ ผมเอาเข้าห้วยๆไว้ ฮูนี่มันปิดฮูครับ แต่ปุ๊บปึ๊บ ผมว่ามันออกแปลวพี้ไป นี่ครับ ใหม่ๆเลย เบิ่งพี่น้องกองดินมันขนลงมาพุ้นน่ะ เอ้า ใส่มันไว้จังซี่แหละครับ มันบ่มีหม่องใส่พี่น้อง ลองเบิ่ง ถ้าเพิ่นให้เฮากินเฮาก็สิได้แหละครับ ติดตามครับผม เอาครับผม ใส่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง โอ้ เอากลับมา 13 หลังมื้อนี้ ใส่เบิดเลยครับ ใส่ตุ่มไปเลย ลองเบิ่ง โอ้ มาซ้ำหมายเก่าก็ยังพอมีฮอยหนูขวดใหม่อยู่ แต่บางฮูบางหม่องก็มั่นใจว่าเป็นหนูท้องขาวอยู่พี่น้อง จังได๋ก็ลองเบิ่งครับ เจอกันคืนนี้รอบมายามครับ บอกแล้ว มื้อแลงสิลองเอาตอกมาสั่นนำเด้อพี่น้อง บ่นี่สั่นบ่ได้เป็นดอก ก็ไปหาวิธีเบิ่งวิธีการเขาเจ้าสอนเคาะสอนสั่นอยู่ในยูทูบแหละพี่น้อง อ่ะ จังได๋เจอกันครับ ความฟลุกบ่เข้าไผออกไผครับพี่น้อง ลองเบิ่ง ถ้าเกิดคลิปนี้มีความฟลุกอะ พี่น้องสิได้เห็นคลิป ถ้าบ่มีฟลุกอะ ขออนุญาตบ่ลงนะครับพี่น้อง เสียเวลาพี่น้องเข้ามารับชม ครับผม สำหรับคลิปนี้ มื้อแลงเจอกันครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนค่ำๆ ครับ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องออกมา ยามหนูครับ โอ้ย อากาศเย็นครับพี่น้อง เสียงเพลงในบ้านก็ดังดัง เอาตอกมาว่าสิมาสั่นตอกนำมื้อนี้ ส่งคือมาเนาะ อ่ะ เบิ่งหลังแรกครับ ใส่ไว้แถวๆ นี้แหละ อ่ะ พี่น้อง หมายข้างหน้านี่เดี๋ยวสิพาคอยย่องๆ ไปเบิ่งนะครับ ผมสิว่าสิสั่นตอกลองเบิ่ง หมายนี้มีขวยงามอยู่ครับ นะครับผม ติดตามครับ อ้าวพี่น้อง หลังนี้กับดีดครับ แต่เบิ่งสภาพกับ โอ้ย ท่านได้มาขี่ไว้ให้เบิ่งแล้วพี่น้อง อ่ะ ขออนุญาตจัดการกับนะครับ อ่ะพี่น้อง มาเบิ่งจุดที่สองครับ ข้ามทางมาแล้ว จุดนี้เป็นจุดเดียวที่ผมบอกว่า เขาเจ้าไถนาสิเฮ็ดนาปังนะครับ แล้วก็หนูมาถ่อน น่าลุ้นครับ มาลุ้นเบิ่งไปนำกัน แม่งคือเก่งเนี่ย ขุดดินมาถมกับผมอีกแล้ว โอ้ ตายแล้ว หลังนี้ก็ยังเงียบครับ อ่ะ ติดตามครับพี่น้อง มาลุ้นทางนี้กันครับพี่น้อง โอ้ย จังใดเนาะ หนูคือหากินยากเลยพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ เอา ลุ้นกันไปครับ หลังนี้ก็เงียบ ปึ๊บ หลังข้างบนก็เงียบ แม่งนี่ มาพี่น้อง เดี๋ยวหลังใดมีอาการผมจะถ่ายเบิ่งครับ โอ้ย พี่น้อง ใส่เนาะ หลังนี้ก็มิดอิมซิม โอ้ย บ่คือดอกพี่น้องเอ้ย หลังนี้ก็เงียบกริบครับ โอ้ย ใส่หนูหน้าขวยคือบ่เนาะพี่น้อง หลังนี้ก็ เอ้า พี่น้อง หลังนี้กับหายไปเลยครับ แม่ง อุ้ย มีเสือก อ้าย พี่น้อง มาแล้ว อุ้ย ไอ้พี่น้อง มึงหนูตัวนี้ อ๋อ โอ้โห บ่โลก็เกือบโลแล้วครับมึงเนี่ย ขออนุญาตเก็บนะครับ โอ้ย ตื่นเต้น อาด มาแล้ว บักเอฟ นี่ครับพี่น้อง แต้มแรกมาแล้ว โอ้ บักเฒ่าเลยเนี่ย มันมานะครับ พี่น้องมาเบิ่งอันนี้ ครั้งแรกในชีวิต อ้าย เรียบร้อยแล้วพี่น้อง มันหมานแล้วครับ โอ้ย เจิมลูก เจิม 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 พี่น้อง จัดการก็ครับผม เอาพี่น้อง สองแต้มแล้วครับ โอ้โห แต้มหลังนี่ บักน้อยๆ นี่ กระโดดใส่ผมจนผมตกใจพี่น้อง ผมนึกว่าหยังโดดใส่ ดีนะบ่หนีครับ โอ้ย ครั้งแรกในชีวิตพี่น้อง สั่นตอก โอ้โห มันกระโดดมาคือจั่งหมาสิโดดสวบเฮาเนี่ยพี่น้อง นี่บ่ โอ้ ตาย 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 ตื่นเต้น เอาครับผม โอ้ย มันๆ นะครับพี่น้อง มื้อนี้ ติดตามครับ เหลืออีกสองหลังนี่แหละ สองหรือสามหลังนี่แหละ โอ้ย สั่น ผมยังบ่อยยังบ่ถึงเลย โอ้ นี่ครับ บักสวยนะครับ ยิงเข้ากกคอไปเลยก่อน เกือบเป็นกัดผม โอ้ ผมดูมันตกใจก็สะเดิด เดี๋ยวมื้อนี้มีช็อตเด็ดให้เบิ่งแล้วพี่น้อง โอ้ ดีดีดี ครับ มันมาแล้ว พี่น้อง เหลืออีกสองหลังครับ จุดๆ นี่ โอ้ย อย่าบอกว่าตื่นเต้น สั่นยังบ่หายเลยพี่น้องเอ้ย หลังนี้ก็เงียบอยู่ครับ โอ้ ป๊าด นี่บอกเขาเจ้าว่า สั่นหนูสั่นตอก โอ้ย บอกบ่ถึกแล้วพี่น้องเอ้ย สั่นตอกหนูเข้าตอกมันเข้าจั่งซี้บ่ โอ้ ว่าเป็นตาย้าน โอ้ย พี่น้อง นึกว่าหมากระโดดสวบ พี่น้องเคยเห็นหมากระโดดสวบบ่ มันกระโดดเข้ามานึกว่าสิมากัดเฮาแหม แล้วก็หยุด เพราะผมสะเดิด มันก็ลุดหนี ผมเลยเขย่าใหม่อีกเทื่อหนึ่ง กุ้ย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 มา โอ้ยพี่น้อง โอ้ อยากให้พี่น้องเห็น อยากมีกล้องอยู่หัวเด้วะ เอาครับผมพี่น้อง คืนนี้อะเรียบร้อยเบิดแล้วครับ โอ้ย เว้าแฮงเลยเด้อพี่น้องเอ้ย เสียงเพลงในบ้านก็ดังดัง จักมีงานหยังกัน เอา สิสรุปผลให้พี่น้องฟังครับคืนนี้ พี่น้อง สรุปผลค่ำคืนนี้ครับ สองแต้มครับ แต้มหนึ่งบักเอฟเลยครับ แต้มหนึ่งกำลังสวยๆ นี่แหละ นี่ครับพี่น้อง โอ้ย เข้าคักเข้าเนี่ย มาจังพอดีพี่น้อง โอ้ย เอ้า ติดตามกันครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าสิเป็นไง สำหรับคืนนี้ฝากไว้แค่นี้ครับผม เจอกันมื้ออื่นเช้าครับ สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่น้องออกมากู้กับดักหนูเฮาที่ใส่ไว้เมื่อคืนนี่แหละครับ นี่ครับ บรรยากาศท้องทุ่งนาอีสานบ้านเรา ยามเช้าๆ ครับ โอ้ย 6 โมงสิเคิ่งแล้วพี่น้อง แสงอาทิตย์ยังบ่ขึ้นเลย เย็นครับ เย็น เย็นแฮง เย็นจ้อยเลย ว่าสิออกมาแต่เช้าแล้ว โอ้ บ่ไหวครับ ถ้าสวยแหน่จักหน่อยซั่น แต่ก็สวยหลายบ่ได้ครับ มื้อนี้ต้องไปโรงเรียนคือเก่า โอ้ย เย็นครับพี่น้อง เย็น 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 มาครับ สิพาเข้าหมาย เมื่อคืนหมายนี่ก็มีกับดีดอยู่หลังหนึ่งครับ แต่บ่ติดตัว แล้วก็ลองสั่นตอกเบิ่ง บ่มีหยังเกิดขึ้นเลยพี่น้อง มือใหม่หัดสั่น แต่ถ้าถ่ายคลิปมีพีคอยู่ครับพี่น้อง โอ้ ตกใจแฮงเมื่อคืนนี่ เอาละครับ ถือว่าเป็นประสบการณ์เนาะพี่น้อง ถึงหมายเดี๋ยวผมจะพาเบิ่งครับ ใกล้ถึงแล้ว นี่ครับ หลังแรก โอ้ย พี่น้องเอ้ย เงียบกริบคือเก่าครับ บ่มีหยังเกิดขึ้นเลย เก็บกันครับผม หลังนี้ดีดพี่น้อง แต่ว่าบ่มีหยังเกิดขึ้นเลย เข้ากระจุยกระจายครับ มีรอยกัดอยู่ หนูน้อยนะครับ เบิ่งแล้ว <coughs> เอาครับผม เก็บครับ เอาพี่น้อง หลังนี้กับเสียครับ นี่ครับพี่น้อง เบิ่งกองข้าวผมวางไว้เนี่ย แต่กับผมเสียไปไสแล้วพี่น้อง เอาอีกแล้วบ่ เปิด อ๋อพี่ กลับมาอยู่พี้พี่น้องเลย โอ้ย นึกว่าหนูใหญ่ เอ้ย นี่ครับ ตัวพากลับมา ติดปลายดังเพิ่นหน่อยนึงครับ ขาหน้า ถือว่าเพิ่นมาได้ มาเก็บก่อนครับ นี่แหละครับ หนูเจ้าถิ่นของแท้ โอ้ย หนูใหญ่เข้าบ่ทันอีหลีครับ ติดตามชมครับ เอาแล้วพี่น้อง เช้านี้มีไว้ครับ มาแล้ว โอ้โห เพิ่นนอนอยู่นี่ นี่ครับ หลังที่ผมรีวิว ที่ว่าขวยเพิ่นอยู่ข้างในนี่ครับ เพิ่นก็สิแล่นออกมานี่ครับ ปั๊บ นี่เลย หนูครัวสวยๆ ลูกหนูพุกครับ รุ่นนี้กระดูกกรอบๆ พี่น้องเอ้ย เอาครับผม เก็บครับ นี่ครับ โอ้ มาตรฐานดีครับ ก้านคอเลย หมานๆ ครับ นี่แหละพี่น้อง จุดแรกได้สองตัวครับ คือทางผมบอกว่ามันมีหนูอยู่นะพี่น้อง หนูพุกนี่แหละ แต่มันหนูมันเข้าบ่ทันหนูท้องขาวดอกครับ หนูท้องขาวเอากวนก่อน เมื่อคืนครับ เมื่อหลังที่ติดหนูพุกนี่ครับ ลั่นครับ แล้วก็เช้ามาก็เห็นผลอยู่ครับ ถือว่ายังมีหนูอยู่พี่น้อง แต่เอามันยาก ผู้ใดก็หมานกับผู้นั้นนะครับ หรือว่าความฟลุกนี่แหละ <laughs> ติดตามครับ เดี๋ยวไปจุดที่สองครับ มาถึงจุดที่สองพี่น้อง จุดนี้แหละครับ เมื่อคืนนี่ โอ้ ตกใจเนื้อสิได้เอิ้นขวัญออกครั้งแรกในชีวิต สั่นตอกก็สั่นมาอยู่ครับ แต่สั่นถืกสั่นผิดแหละ ก็พยายามไปเบิ่งในคลิปที่เขาเจ้าสอนวิธีการสั่นจังหวะต่างๆ โอ้ เมื่อคืนสะเดิดครับ นึกว่าสิได้ผูกแขนเอาหมดแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ นี่ครับ ถมกับผมเบิดเลยหนู โอ้ย ฉลาดแฮง หนูท้องขาวนะครับนี่ หลังนี้ โอ้โห กินข้าวสักเกลี้ยงนะครับ แต่กับบ่ดีครับ หนูน้อยแท้นะครับ ข้าวหายไปเลยนะครับผม ขอจะจัดเก็บกันครับ หลังนี่ดีดครับพี่น้อง อ้าว ติดตัวด้วย นี่มาแล้วพี่น้อง เกิดอะไรขึ้นล่ะครับผม บอกแล้ว หนูในตอ นี่ครับ โอ้ย ก้านคออย่าได้ยั้งพี่น้องเอ้ย มุนอุ้ยปุ้ยเลยครับผม จัดการครับ นี่ครับ หลังที่ได้บักเฒ่าเมื่อคืนนี่ บ่มีหยังเกิดขึ้นเลยครับ แต่มีฮอยหนูน้อยมาลักกินข้าวอยู่ครับ ใส่ไว้เนี่ยแหละครับ มันหน้าฮูเนี่ย เบิ่งฮูเด้อพี่น้องพุ้นน่ะ เพิ่นตกมาอยู่พี่ครับ เมื่อคืนเพิ่นดิ้นมา เอาครับผมพี่น้องเก็บ มาเบิ่งหลังนี้บัดนี้ หลังนี้ก็มีหนูน้อยมาเฮ็ดทำลายข้าวอยู่ครับ ผมนึกว่าเพิ่นสิออกแปวนี่ แต่ที่แน่ๆ เมื่อคืนหนูออกหน้าขวยได้พี่น้องพุ้นน่ะ ฮอยเพิ่นกัดเศษหญ้าได้พี่น้องเด้อ นี่ครับ เพิ่นออกมาฮูนี่ครับ โอ้ย ใส่ผิดหม่องนะครับ ถิ่มไว้มาจักสองสามมื้อครับ เดี๋ยวผมมาซ่อมแท้ๆ ไม้นี่ นี่ครับพี่น้อง อีสานบ้านเฮา เมื่อก่อนสมัยปู่ย่าตายายเนี่ย สัตว์รุ่นนี้เป็นสัตว์ที่ นี่ครับ มีความลำบากที่สุด คือควายนี่แหละครับ คือว่าสมัยโบราณอีสานเฮาใช้ควายไถนาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ซุมื้อนี้กลับกันเลยพี่น้อง โอ้ย สบายครับ หญ้าบ่มีคนก็ไปหามาให้กิน อยู่ในคอกยามมื้อคืนมีไฟ ไล่มดไล่แมงให้พร้อม โลกมันเปลี่ยนเนาะพี่น้อง นี่ครับ โอ้ ควายออกมาหากินแต่เช้าเลยเนาะ อ่ะ ติดตามครับพี่น้อง เหลืออีกสองหลังครับ สิพอมีแต้มเพิ่มอีกจักโตบ่สำหรับเช้านี้ โอ้ เอาครับผม ถึงหมายได้สิถ่ายเบิ่งครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้ย ผิดพลาดอีกแล้วผม ว่ามาเบิ่งขวยนี่ครับ มันอุดฮูครับ แต่มื้อนี้ มื้อคืนมันขดออก พี่น้องเอ้ย แล้วบ่มองผมใส่บัดนี้ เช่นเดิมครับ ถีบกับดักออก ถมไว้บางส่วนพร้อม เงื้องเถลอเลยครับ โอ้ ฉลาดแฮงหนูไม้นี่ มาแก้มือเอามันให้ได้ล่ะ เนี่ยพี่น้อง ขี้ควายบ่ธรรมดาเนี่ย คันแทนาเขาเจ้าข้างในนี่กว้างหมดเลยนะครับ ผมว่า นี่ครับ คูหญ้า เอาครับผม เดี๋ยวไปสรุปยอดครับ สรุปผลเช้านี้ครับพี่น้อง กับ 13 หลัง นี่ครับ หนึ่งท้องขาวกับสองหนูพุก โอ้ย สวยงามครับพี่น้อง ครับผม สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็ขอจากลาพี่น้องเพียงเท่านี้ครับ นี่ครับ โอ้ย แสงแดดกำลังขึ้น สวยงามครับ บรรยากาศบ้านเฮา ครับผม สำหรับคลิปนี้จากลาเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามด้วยพี่น้องเด้อ จั่งใดผู้ใดสนใจในคลิปแนวนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย วิธีการหาอยู่หากินตามอีสานบ้านเฮานี่แหละ เดี๋ยวต้องไปอาบน้ำไปโรงเรียนนะครับ คลิปนี้จากลาเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ